เรื้อรังบนใบหน้านะแต่ว่าเรื่องเล็กอ่ะแต่มันสำคัญกับจิตใจมากเลยนะครับ
ดิฉันชื่อจันทิมาการสารนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับสิว มานานมากตั้งแต่อายุ 26 ปีค่ะหลังคลอดบุตรคนแรกนะคะ ก็ มีปัญหาสิว ไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ฮอร์โมนหรือเปล่าก็ได้ไปรักษากับ สถานที่คลินิกที่เกี่ยวกับรักษาสิวก็ได้ไปทดลองใช้มาหมดแล้วก็มันไม่ดีขึ้นก็ยิ่งเละลงไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มาเจอ ผลิตภัณฑ์ GM1 ของศูนย์วิจัยมังคุดไทยค่ะ ตอนแรกดิฉันก็คิดว่า ไม่กล้าออกไปไหนแล้วเพราะหน้าตามันเละมากคิดว่าชีวิตนี้คงจะไปไหนไม่ได้แล้วทุกวันนี้ดิฉันมีความสุขมาก มีความสุขสุดๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับก็มีความสุขกับคุณจันทิมานะฮะปัจจุบันนี้ก็ รายได้เดือนละหลายหมื่นอยู่นะฮะ